สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราจะไปบ้านสวนอีกแล้วนะเพื่อนๆเราจะไปเก็บสับปะรดลูกใหญ่เลยนะเพื่อนๆนะเราจะไปเก็บสับปะรดยักษ์
รถ
อนุพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเล่น
Go!
ใกล้ถึงแล้วนะทุกคน ใกล้ถึงแล้ว
นาโนหลับแล้วเหรอ
นี่มาถึงแล้วมาถึงแล้ว มาถึงแล้วอโนมาถึงแล้วอโน
ไม่ได้หลับไม่ได้ตอนนี้อยู่
อโนมาถึงแล้ว
ไม่ได้หลับนอนเล่นอยู่
ไม่ได้หลับเหรอ
หาทางเข้าไม่เจอแล้วลูก
ลกหมดแล้ว
หาทางเข้าไม่เจอ
โอ้ลกหมดแล้ว มาถึงแล้วนะทุกคน ตอนนี้มาถึงบ้านสวนแล้วครับ โอ้ เขียวกระจีเลยหญ้า สวยไหม เขียวชุ่มฉ่ำเลยครับ ฝนตกทุกวันเลยที่นี่ รกหมดแล้วครับ อันนี้ปลูกมะม่วงก็ตายตอนนั้น รกมาแล้วรกมาแล้ว ผักบุ้งก็ขึ้นมาเยอะเกิน โอ้ ต้นนี้ก็โตนะนี่ เริ่มโตแล้ว มีต้นลำไย ต้นลำไย แน่นอน นอมาเร็ว
โอ้ย ไม่ใส่เสื้อร้อน
ไหนเสื้อ พาเสื้อมาด้วย
ตามมา
ก็ต้องถอดดิ
ใส่ทับเลย
ถอดทำไมใส่สวมเข้าไป
มีต้นทุเรียน ทุเรียนได้น้ำเขียวแล้ว รกหมดแล้วเนี่ย ชุ่มฉ่ำ ต้นไม้มันรกเร็วมาก เอ๊ะอะไรปลวกเหรอ ปลวกมาขึ้นตรงนี้เหรอ ปวกใช่ไหมปวกมาขึ้นตรงนี้ อะไรนะเราว่า
สับปะรดเหลืองอ่อยเลยนะ
สับปะรดเหลืองอ๋อยเลยเหรอนู่นเหลืองเหลืองเดี๋ยวค่อยไปเก็บเดี๋ยวค่อยไปเก็บ เหลืองสุกพอดีเลยไง เอามีดไปตัด
เฮ้ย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 
อะไร
จิ้งจกตัวดำ
จิ้งจกเต็มเลย
ยิ่งชุบตัวดำ
ไม่ อาดัมตักเป็ดเมื่อกี้น้องเห็นอาดัมตักเป็ด
จิ้งจกเต็มบ้านเลย มันอยู่สีดำ
อาดัมตักเป็ด
ไปตัดก่อนไป เอาไปเดี๋ยวเราไปตัดสับปะรดกัน
ตักให้เสร็จเลย
ตัดสับปะรดยักษ์
ตัดได้เหรอโอ๊ยเจ็บ
อันนี้ก็ยังไม่ยักษ์นะถ้าสมบูรณ์กว่านี้ใหญ่กว่านี้อีก
ใช่เดี๋ยวกว่านี้อีก ไอ้นี่จะตัดซะเลย ไม่ชอบสับปะรดแต่มันเนาะ พอพูดถึงสับปะรดมันก็เปรี้ยวลิ้นเลย
เอาให้พ่อไปตัด
พอพูดถึงสับปะรดมันก็เปรี้ยวลิ้นเลย
นี่สับปะรดนี่ เห็นไหม
พอถ้าพูดถึงสับปะรดมันก็เปรี้ยวลิ้นเลยทีเดียว
หอมเลยเนี่ยเน่าแล้วเหรอ
กินออกแล้ว
เน่าแล้วยังไม่เน่าที
พ่อ
ยังไม่เน่าที
ถ่ายรูปหน่อย
ยังไม่เน่าที นี่เพื่อนๆ
กินออก
สับปะรดลูกใหญ่ สุกพอดีหอมมาก หวานแน่นอน
มันยืนไม่ได้
ยืนเลย ให้แม่ถ่ายก่อนเลย
กินออกแล้วเบิร์ไม่ใช่เหรอ
กินออกมาก
โอ้พ่อมดแดงห่วงมาก
กินออกสับปะรดมาก จะตัดนี้ทิ้งก่อน
ให้มันแตกใหม่
นี่หอมมากเพื่อนๆมดแดงมาเฝ้าด้วย
ก็มันน่าจะหวานนะมดแดงมาเฝ้าขนาดนี้
มันเริ่มมากินน้ำแล้ว
ดูสิ นานอยู่นะกว่าจะออกลูกอ่ะต้นเนี้ย เป็นปีเลย
ก็ สับปะรด
ดูลูกเบลเริ่ม
มดแดงเฝ้า
มดแดงห่วงเลย
มดแดงไม่เฝ้าม่วงแล้ว
มาเฝ้าสับปะรดแทน
ไปเฝ้าพวกไป
มดแดงเฝ้าม่วงใช่ไหม
<laughs>
มดแดงมันต้องเฝ้ามะม่วง
แต่มดแดงมันต้องเข้ามาม่วงสิ
โอเคยังไม่เน่า
ไม่เน่าทีโอ้เหลือง
หนักอยู่นะ 2 กิโลได้อะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามันทิ่มหน้าหนู
โอ้โห ดูเทียบกับหน้านาโน
เฮ้ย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 
ดูเทียบกับหน้านาโน นี่นาโนหันหน้ามา
ใหญ่กว่าหน้าเลย
ใหญ่กว่าหน้านาโนอีก
2 กิโลได้เพื่อนๆใหญ่มาก
นี่ใหญ่กว่าหน้าพ่ออีกอ่ะ
2 กิโลได้สับปะรดยักษ์
นี่ ที่จริงอ่ะเวลาเขาทำเขาต้องแคะที่มันเป็นวงกลมมันแคะเลยแล้วก็มันจะหยิบง่ายแล้วก็เหมือนไอติมเล็กๆ
เอาไม่ใช่นู้มัน เป็นสับปะรดอีกพันหนึ่ง
ข้างในอ่ะที่มันเป็นเนื้อเราบังเอิญสีขาวๆเราบังเอิญไปเรียกเนื้อแต่มันก็คือเมล็ด
นะ ใช่เหรอ
ใช่มันคือที่เรากินอ่ะมันคือเมล็ดนั่นแหละ
น้ำปลาเหรอ
ครูแก้วสอน
ครูแก้วสอนเหรอ
ใช่
ที่เป็นเยื่อมันก็คือขาวๆเป็นเมล็ดใช่ไหมมะพร้าว
ใช่แต่เราบังเอิญไปเรียกว่าเนื้อ
เนื้อมะพร้าวใช่ไหม
ใช่เนื้อมะพร้าวที่จริงมันเป็น เมล็ดไง
ไม่รู้มันจะแตก แม่ตัดยังไงไม่แตกเลย นี่เราตัดมันแตกใหม่หมดเลยนี่เราตัด
เออไม่รู้แก
นี่เราตัดมันแตกใหม่นี่ต้นเดิมอยู่นี่
เออไม่รู้แกตัดยังไง
ต้นใหม่มันอยู่นี่นี่ต้นเก่านี่ต้นใหม่ต้นใหม่ นี่เหมือนเป็นหมดเลย ที่เราตัด
นู้อันนู้นก็เหลืองอยู่นู้
เฮ้ยอันนี้เราเก็บได้นะ
ได้
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่มาก็เก็บได้นะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็พอดีแหละสุกแบบลูกนู้นแหละ
ไม่อันนู้วันก่อนสุกนิดเดียวนี่พ่อไม่เก็บบอกเก็บไปตาเดี๋ยวเน่านะ
เอาไป นี่ออกสองอันแกเอาไปปลูกเพิ่มได้
สอง
นี่ก็สอง
โอ้สองเลยออกคู่เลยเหรอ
หักไป ปลูกเพิ่มได้
นี่มันออกมันแตกคู่นี่มันแตกคู่
น้ำ นี่มะม่วงนี่สุก
อันนี้ก็เป็นคู่คู่
มะม่วงลืมมะม่วงแก้มชมพู
ระวังมดแดงนะ
นี่
อืม
ชมพูเลยข้างบนชมพูเลย
ชมพูเลยจริง
ฟู
เฮ้ยมดแดง
มันต้องห่อไหมมะม่วง
น้ำดอกไม้ถ้าห่อเนี่ยก็ลูกเหลืองเหมือนที่เขา
นี่มาดูรัง
อืม
ขายเลย
มดแดงเนี่ย
โอ้เดมดแดงมดแดง
นี่ตรง นี้ก็มี ตรงนี้สองลูก
ในรังไงเห็นรังไหม
ตัดลูกนี้เหรอ
เร็วมาดูรังมดแดง
ฮะ
อาจเลย
เราเห็นรัง
ตัดไหม
แม่นี่มาหารังมดแดงก่อน
เดี๋ยวเผื่ออาทิตย์หน้าเราไป สถาเลเราไม่ได้มา
เดี๋ยวเรามาตัดลูกนี้กันอีกเพิ่ม
มีอีกลูกหนึ่งแต่อันนี้ไม่เหลืองทั้งลูกนะ
ใช่
แต่ว่าถ้าอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเน่านะเดี๋ยวอ่ะ
สักครึ่งอาทิตย์น่าจะพอดี
เพราะลูกมันเล็ก ใช่ต้องสักประมาณ4 วันแบบนี้
หักว่ะ
เอ็นไม่บอกแล้ว <laughs> ว่าวัน
นี่ มีดหักเลยเอ้าไปทั้งเล่มเลยนี่
เออหายเวอร์ไปแล้วพ่อโยนไปทำไม
หลุดมือไปทั้งอันเลย
พ่อนี้ลงไปเก็บไป
เก็บไม่ได้เลย
อันนี้ลูกเล็กนะอันนี้ลูกเล็กต้นมัน
อันนี้พันคนละพันกัน
ไม่พันเดียวต้นมันเล็ก
เอาจริงเหรอ
ต้นมันเล็กมันก็ลูกเล็กแก
พันเดียวกันเหรอ พันเดียวกันเหรอ
ก็บอกว่าอย่าก็บอ
พันเดียวกัน
เขาเรียกพันอะไรไม่รู้เนาะ
กว่า
ไม่รู้ คือ
อันนี้เท่าหน้านาโนพอดีลูกนี้ ก็ไม่เล็กเท่าไหร่แล้วนะ
น้ำ
ก็เท่าหน้านาโนอยู่เนี่ย เกือบโลได้แล้วลูกเนี้ย
แมงแอะ
โอ้เต็มเลย โอ้สีมันวิ่งออกว้าว
โอ้ยหักเลยหักเลยเนาะ
<laughs> นั่นเลยไม่สุกเผื่อสุกแล้ว
หักเลย
โอ้ยมด
ถ้าไม่หักแสดงว่ามันยังไม่สุกถ้าหักแสดงว่ามันสุกแล้ว
โอ้ยนี่ไงหัวสับปะรดทั้งแท้
สับปะรด ไปเดี๋ยวไปตาม
นี่ได้สองลูกแล้วนาโน
มันบอก
เอา
มาดูรังมดแดงเลย
โอ้นี่เบอร์มะม่วงเต็มนี่
โอ้ยมะม่วงสุกแล้ว
นั่น
อันน้องมะม่วงสุกแล้ว นี่
โอ
มะม่วงสุก
้เบอร์สุกเน่าใช่แล้วว่ะ
มะม่วงสุกแล้วเนาะ
มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
สุกแล้ว
ลอง
สุกแล้ว
นี่มาดูรังมดแดงเร็ว
กินดูดิ
มีดไปแต่แล้ว
กัดเลย
มะม่วงอ่อน
นี่มาดูรังมดแดง
ไหน
เปลือกหนา
เจอรังมดแดง
เดี๋ยวให้พ่อกินมะม่วงดูก่อน เน่าแล้วไหมอ่ะ
มะม่วงน้ำดอกไม้
เน่ายัง
เปลือกหนามาก
ที่จริงสามารถกินเปลือกมันได้นะ
ใช่
เปลือกมันแข็งอ่ะเนี่ย
ใช่ถ้า
อันนู้นก็เลื่อนร่วง
สุกคาต้นเลย
งั้นดอกไม้ร่วง
พ่อถือให้นิ่ง
ยังไม่กดอีก
ๆจะโฟกัสช้า
นี่ลูก
อร่อยไหมอ่ะ
นี่ลูกใหญ่
ลูกนั้นสวยอยู่
อร่อย อร่อยไหม
เอา
นี่
อร่อย
ถ่ายดู
ลูกเล็ก
อ่ะลูกเล็กอร่อยไหม หวานไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยว
กินดูไหม
เปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
กลิ่น
เปรี้ยวจริงเหรอ
เปรี้ยวนิดหน่อยกินดู มันม่วงมันอ่อนอยู่ไง มันอ่อนอยู่มันอ่อนอยู่มันนั้น เปรี้ยวหน่อย <laughs> นี่ลูกร่วง อันนี้ร่วง
อุ้ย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 
นี่ลูกร่วง
เปรี้ยวมากเลยอ่ะ
มันโดนฝนแล้วร่วง
ดูฝน นี่มาดูรังมดแดง
แล้วมันร่วง
มันมีรังมดแดงด้วยนะ
ไหน
เนี่ยต้นนี้ต้นนี้
น่าจะร่วงหมดแน่เลย แต่ลูกพวกนี้ไม่น่าร่วงลูกใหญ่
นี่
นี่ต้นสตอ
มันอยู่ตรงไหนอะรังมดแดง
ออกดอกหล่นหมดแล้วเหรอ
ไม่เห็นรังมดแดงแล้วอ่ะ มันอยู่
อยู่ตรงนู้น
อ๋ออยู่ตรงนู้น
นี่ขนุน เราก็เคยพาดูเลยนะรอบก่อน นี่ดูคร่าวๆ
ขนุนนั้นเน่าหรือยัง
นี่รังมดแดงก็มี
โอ้ยนี่รังใหม่อีก มังว่าแดงใหม่
รังไม้โอ้พ่อแม่มันเยอะมากเลย
นี่
เต็มเลยแล้วแดง
เขาคันเริ่มนั้นแล้วนี่
ลูก
โหลมไปแล้ว
เริ่มคันแล้ว
มันเยอะมาก
ขึ้นอีกแล้ว
อืม
ดูเพื่อนก็มา
ต้องตัด
นั่นรังมดแดงมันปิดบังอยู่
นี่ขนุนต้นนี้รู้ใหญ่มันไม่เป็นลูกเลย ลูกพันธุ์อะไร ไม่รู้เมื่อไหร่จะเป็นลูก ใบสดสมบูรณ์มากต้นนี้นะ
อืม
ปลูกข้างส้วมไง
เออข้างส้วม
โป้งโป้ง
ไม่ใช่ส้วมอยู่โน่นหรอกอันนี้เป็นแค่น้ำทิ้งหรอกอันนี้
ก็ได้อยู่ก็ได้เยื่ออยู่
ได้น้ำทิ้งนะวะน้ำสมบูรณ์ ลูกน่าจะใหญ่ต้องรอหลายปี
มาไม่รังมดแดง
น่าจะต้อง3 ปีปีขึ้น
ไปแล้วไหมอ่ะ
มันไป
ตรงนี้ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไงไม่มีใจแล้ว
เออนี่ไปแล้วตอนแรกอยู่ตรงนี้
อืมไปแล้ว
มดแดง
มันไป
เองกับพวกนี้
เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่สับปะรด
อยู่ต้นนั้นแล้วไง
นี่สับปะรดเราปลูกหลายต้น
มันไปอยู่ต้นนั้นแล้ว
แต่มันไม่สมบูรณ์
ต้นคลุมมาแล้ว
ขนุนนี่สวย
ไม่พ่อมันยังอยู่ตัวหนึ่งมดแดงอ่ะ
อะไรอ่ะ
นั่นน่ะมันยังอยู่ตัวหนึ่ง
มันยังมีรังน้อยๆอยู่เออ
ยังมีอยู่เหรอ มัน
มีรังน้อยอยู่
ยังไปไม่หมด
ใช่มันยังเฝ้าอยู่
มันคิดว่า มันว่าเป็นรังเก่า
มันยังเฝ้าอยู่นิดหน่อย
นี่ฝั่งนี้ก็ขึ้นแล้วล่ะ
แต่เพื่อนมันหายไปแล้ว
เปรี้ยวไหม
ต้นนั้นน่ะรังเนี้
เปรี้ยวปี
กินไหม
ย
โอ้ย
มันใหญ่มากเลยนะ
เปรี้ยว
พ่อที่จริงรังเนี้ยมันใหญ่มากเลย
เอาดอกไม้อ่อน
มันใหญ่มากเลยนะพ่อ
ไหน นู่นสตอ
รังตอน
ออกดอกอะไรเยอะเลย
ที่จ
ติดหลังไว้เหรอ
ออกดอกเยอะเลยสตอ
ริงต้นเนี้ยที่จริงต้นเนี้ยมันใหญ่เท่ามือพ่อเลยนะ
ใช่
ที่จริงอะรังมันใหญ่เท่ามือพ่อเลย
ใช่ใช่
ใหญ่เท่ามือพ่อเลยเหรอ มันใหญ่เท่ามือโอ้คิดว่าขี้
แล้วเก็บอะไรกอกันก็ไม่มีแล้วมีไหม
เนี่ยคิดว่าขี้ออกไปก่อน
มี แล้วดูตรงนี้จะเห็นเดี๋ยวมีไม่มี ไม่ต้องเก็บแค่เดินมาดูอยู่
นี่ไหม ไปดูนะ
เออของลูกยายก็ยังไม่ได้แกงเลย
เดี๋ยว แบบปุ๋ยมาใส่นี่หน่อย
ก็บอกให้พ่อเอามาฟันไง
นี่ก็เต็ม
นี่ดูมันลามเต็มหมดแล้ว
นี่หญ้าอันนี้น่ากลัว
ย่านไหนอะ
เนี่ยหญ้านี้
นี่เต็มหมดนี่ไม่มีเผื่อ
น่ากลัว
กำจัดยาก
เฮ้ยน่ากลัว
ไม่มันขึ้นมากำจัดยาก ตัดยังไงมันก็ไม่ตายมันมีรากใหม่ขึ้นตลอด
อันเต็มแม่นั้นไม่มีเผื่อ
นี่
น่ากลัว
เยอะอยู่
น่ากลัวจังต้นเนี้ยน่ากลัว
ไม่เก็บ
กี่ขาน
นี่ลูกกอกัน ลูกกอกันเพื่อนๆ ลูกกอกัน แกงส้ม
เก็บไปทำอะไรอ่ะ
แกงส้มปลากีตังอร่อย
บอกย่าเลย เผื่อเขาขายได้ใช่ไหมอ่ะ
ขายได้โล 20
ดูแล้วแม่ไปทำอะไร
นี่ตรงนี้ก็มี เขาคันนี้มันเยอะแต่มันลูกอ่อนเนี่ยมันแค่พอง ก็แก่กว่านี้หน่อย
โอ้นี่เยอะอยู่นะ
นี่ นี่ตรงนี้รกหมดแล้ว ก็คงมาจัดการ จ้างครับ ตรงนี้ก็รกหมดแล้ว
พ่อนี่
มะพร้าวนี่ก็โดนหญ้าในเต็มแล้ว
นี่ อะไรไม่รู้เนี่ย
เฮ้ ไม่ไอ้นั่นไง ก้อนหินไงมันฝังอยู่
นี่พ่อ นี่พ่อ แม่คิดว่าเห็ด
อะไรอ่ะ
แม่คิดว่าเห็ด
ใช่
มันคือก้อนหิน
ก้อนหิน
ก้อนหินหรอ นี่ ออกลูกแล้วนี่ ออกดอกอีกแล้ว
โอ้ยออกดอก
นี่โอ้โห
อันนี้ไอ อะไรอ่ะ
สวา
สวาภาคใต้ก็สวา
ละมุด ภาคกลางคือ
กาอะไรสาลี่
ละมุด
ละมุดอ่ะ
สาลี่เลยเหรอ
ละมุดอ่ะ
สาลี่
อืม
ไม่ใช่สาลี่เลย
ละมุดอันนี้พันธุ์ลูกใหญ่ พันธุ์ลูกยักษ์ ก็ขึ้นดีนะได้น้ำ
ไอ้น้ำฝน
หอมจัง
หอมมะม่วงไง
เดี๋ยวไปปุ๋ยมาใส่ดีกว่า มาเก็บ